จากเหตุการณ์ที่ยูเนสโกรองรับเอาสงกรานต์ไทยเป็นมรดกโลก ก็มีการถกเถียงกันเป็นวงกว้างว่าประเทศตนก็เป็นประเทศที่กำเนิดสงกรานต์ เป็นหยังคือบ่ได้เป็นมรดกโลก สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle มื้อนี้เราจะมาเว้าถึงเรื่องของสงกรานต์ซึ่งว่าเป็นงานประจำปีของหลายๆประเทศ ที่เราเห็นหลายๆก็จะมีสงกรานต์ของประเทศไทย ประเทศลาว กัมพูเชีย และก็เมียนมาเนาะท่านผู้ชมก็คือที่เราได้เปิดหูเรื่องมาหั้นแหละเนาะซึ่งว่ายูเนสโกนี่รองรับเอาสงกรานต์ของประเทศไทยนี่เป็นมรดกโลกสำหรับเรื่องนี้เองมันก็ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาซึ่งเป็นประเด็นหลักๆก็คือประเทศอ้อมข้างที่ว่ามีจัดงานสงกรานต์นี้เถียงกับประเทศไทยว่าประเทศของตนเองนั้นก็เฮ็ดสงกรานต์ก็เป็นที่กำเนิดของสงกรานต์ตามที่เขาได้ว่าแล้วก็ตามที่เขาได้ถกเถียงกันต่างๆนานาเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่ากับเรื่องนี้เองมันก็เป็นเรื่องที่ว่าละเอียดอ่อนเนาะหลายๆคนก็มีคำถามว่าเอ้าเป็นหยังประเทศไทยคือได้เป็นอ่าสงกรานต์ของไทยคือได้ตกเป็นมรดกโลกและเป็นหยังสงกรานต์ของประเทศตนเองเดะคือบ่ได้ตกเป็นมรดกโลกซึ่งว่าสาเหตุที่สงกรานต์ของไทยนี่ตกเป็นมรดกโลกนั้นก็เพราะว่าเขาเจ้านั้นมีหลักฐานและก็มีที่อ้างอิงเนาะซึ่งว่าองค์กรใดหนึ่งก่อนจะเฮ็ดหยังเขาเจ้าต้องมีการศึกษาและก็ค้นคว้าข้อมูลเนาะและสงกรานต์นี้มันก็เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่ว่าเกิดมาพร้อมคนเราเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งว่าประเทศใดก็ตามถ้าประเทศที่มีสงกรานต์นี้มันก็จะมีประวัติความเป็นมาซึ่งว่าประวัติศาสตร์และก็วรรณคดีของแต่ละประเทศนั้นมันจะบ่คือกันเพราะสาเหตุนี้เองจึงเฮ็ดให้แต่ละประเทศนั้นก็คิดว่าสงกรานต์ในประเทศของตนนั้นก็คือคิดว่าประเทศของตนนั้นเป็นต้นแบบของสงกรานต์ไทยก็ว่าไทยเป็นต้นแบบของสงกรานต์ลาวก็ว่าลาวเป็นต้นแบบของสงกรานต์และกัมพูเชียเมียนมาก็คิดว่าเป็นของตัวเองนั้นเป็นต้นแบบของสงกรานต์แต่ความจริงแล้วเนาะเราก็ต้องเบิ่งไปตามหลักของประวัติศาสตร์เนาะท่านผู้ชมบ่ว่าสงกรานต์นี้จะต้นแบบนั้นจะมาจากประเทศใดจะมาจากไทยหรือว่ากัมพูเชียหรือว่าเมียนมาหรือว่าลาวก็แล้วแต่เนาะแต่แนวใดก็ตามเนาะท่านผู้ชมเรื่องของสงกรานต์นี้มันก็จะเป็นของประเทศไผของประเทศมันเนาะว่างานของแต่ละประเทศนั้นมันจะบ่คือกันจนเบิดทุกอย่างเนาะเพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ว่าแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆเนาะว่าเออสงกรานต์ของประเทศไทยเนาะจะมีงานจั่งซี้จั่งซี้แล้วของลาวก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วของอ่ากัมพูเชียของเมียนมาก็จะแปลกแล้วก็แตกต่างกันไปเนาะซึ่งว่ามันจะบ่มีสิ่งที่ว่าคือกันเบิดเนาะแต่ว่ามันจะมีวัฒนธรรมที่ว่าคล้ายเคียงกันเนาะเนาะท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้เนาะถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเราอยู่หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกันขอขอบใจสำหรับการติดตาม